โอ้โห โอ้โห โอ้โหตรงนี้กัดกัดแบบ แน่นมาก อือหือ โอ้โหติดขอบปาก หือกัดแน่นมากอะแบบตั้งใจกัดมาก สุดยอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ติดนิดเดียวเอง อืมอุ้ยอุ้ย เลือดสาดกระจาย กัดแบบดูด ดูดใต้ขยะเลยครับดูดไปทั้งขยะเลย นี่นะครับ ปลาช่อนนะครับผมไซส์แบบอ้วนๆมากอะแบบ ถ้านำไปทำอาหารเนี่ยแบบน่าอร่อยน่าจะอร่อยมากครับเพราะเนื้อมันอ้วนมากตัวมันอ้วนเนื้อแน่นมากเลย นะครับ ตัวนี้มันดูดใต้สวะนะครับ เหยื่ออยู่บนสวะแล้วก็การการลากเหยื่อบนสวะแบบผิวน้ำแบบนี้ครับให้เราค่อยๆเคาะค่อยๆลากนะครับเคาะเคาะจอกจอกจอกปลามันจะกัดเหยื่อเราได้ทันนะครับมันดูดปุ๊บลงมาเลย แล้วก็พอปลามันกัดเราส่งสายนะครับลดคันส่งสายส่งสายคือทำให้สายมันหย่อนครับให้ปลามันเขมือบเหยื่อเข้าไป นะครับ ได้ผลครับผมตัวนี้ เหยื่อติดขอบปากด้านนอกนะครับเกือบหลุดเหมือนกันนะครับผม อ๋อ สุดยอด อ่ะกัดกบยางศรพิษสามสามนะครับเป็นงานปลาช่อนโดยตรงเลยครับตัวนี้ ใช้ใช้งานดีมากเลย ลาก อ่าเคาะเคาะบนสวะผิวน้ำนะครับ อยู่ไหมอยู่ไหมคนนี้อยู่ไหม เขาอยู่ไหม อยู่ไหมอยู่ไหมคนนี้อยู่ไหม เขาอยู่ไหม โอ้เต็มปาก กัดผิดไปทีนึง ตัวใหญ่หลุด ได้ตัวเล็กมาแทน นะครับเป็นปลาช่อนนะครับนี่ เสียดายตัวเมื่อกี้น่าจะเป็นโลครับตัวที่หลุดมันโดดกัดแล้วก็หลุดนะครับ แต่ตีไปตีมาผมตีตื้อนะตรงนี้มันจะเป็นช่องเหมือนเหมือนเหมือนช่องเข้าไปแต่มันรกนะครับตีไม่ได้ตีได้แค่ปากช่องครับ ก็เลยลองตีตื้อดูออกมากัดอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ ตีไปตีมาออกมากัดจนได้นะครับปลาช่อนครับ ก็ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ตัวนี้ประมาณสักหกเจ็ดขีดได้ครับ ก็กัดเป็นกบยางศรพิษสามสามนะครับตัวนี้ ตัวนี้ไม่ค่อย เต็มปากเต็มคำเท่าไหร่นะครับแต่ก็เอาอยู่นะครับผม สุดยอดมาก ตีจนกัดอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเราคิดว่ามันมีปลานะเราก็ลองตีตื้อดูนะครับตีสักพักสักระยะหนึ่งถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ย้ายที่นะครับแต่พอดีตรงเนี้ยมันกัดผิดผม อีกทีหนึ่งเราก็เลยตีตื้อพักหนึ่งครับก็กัดจนได้นะครับ สุดยอดมาก
ทางนี้มาก็เลยสนุกสนุกบ้างครับ
ครับ โอ้ย
แล้วได้เยอะหรือยัง
ได้สองตัวครับ
โอ้ย โอ้ยแพ้นี่
<laughs>
โดนน่ะ
ปลาช่อนครับ กัดเต็มปากเลย
อะไรอ่ะครึ่งโล
ครึ่งโลครับประมาณครึ่งโล
ออกคลิปป่ะน่ะเออออก
ถ่ายถ่ายคลิปอยู่ครับ <laughs> นี่นะครับ ตีตรงปลานะครับ ไม้เดียวก็โดนเลยนะครับเนี่ยเป็นปลาช่อนนะครับมันนอนอยู่ชายตลิ่งเลย นี่ ส่งเนียนๆครับ มิดเข้าไปในลำคอเลยนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นเหยื่อ กบยางศรพิษนะครับสามสามนะครับเป็นเหยื่องานปลาช่อนโดยตรงเลยนะครับใช้งานดีมากนะครับวันนี้ผมก็เอามาเทสอีกหนึ่งวัน ปลากัดดีมากแล้วก็กัดแบบเต็มเต็มปากเต็มคำทุกตัวเลยนะครับ นี่ ปลาช่อนครับผมสุดยอดมาก อืมโอ้โหลอยตัวเล็กจัด นึกว่าใหญ่
เอ้ยแต่มันฮุบเสียงดังนะ
มันน่าจะมีอีก มีเล็กบ้างใหญ่บ้างวนๆอยู่แถวนี้แหละ เล็กจัดอะตัวเนี้ย ปล่อยมันมั่ง เอา เพราะถ้า
ปล่อยแล้วเล็กๆผมก็ปล่อย
เออถ้ามีไซส์เราถึงเอามันตัวเล็กเอาไปก็ น้อยตัวน้อยตัว นอกจากหน้าน้ำท่วมได้แบบปลาป๊อกไปทำแดดเดียวนะเอาได้เยอะๆงั้นนะ ตัวตัวมันเล็กจัดก็ปล่อยมันไปบ้าง โอ้ย โดเลยไปช่อนวะ เป็ด โอ้ยกัดจนได้ปลาช่อนนี่หว่า โอ้ย โอ้ตื้อไปตื้อมากัดจนได้ครับ โอ้โห ทำท่าจะไม่กัด ตีไปตีมารำคาญครับ รำคาญก็กัดซะเด้อ กัดแบบระแวงมากครับ ทีแรกมันดันน้ำออกมาจากริมตลิ่งนะครับแล้วก็ไม่กัดผมก็เลยตีตื้ออยู่พักหนึ่งแล้วมันก็มีอาการนะครับคือมันมีอาการหมุนน้ำ ดันน้ำใส่เนี่ย เรา เราตีตื้อได้เลยนะครับมันมีโอกาสที่จะกัดนะครับแล้วก็ผมตีสักพักนึงอะประมาณสิบยี่สิบไม้แหละกัดนะครับได้ตัว นี่ เป็นกบยางศรพิษสามสามนะครับผม ก็ใช้ action ที่ใบหลิวนะครับลากแล้วจอดเพราะตรงนี้มันโล่งๆนะครับลากมันธรรมดาเลย ถ้าลากธรรมดาไม่กัดเราลากหยุดลากหยุดนะครับลองลองเปลี่ยน action ดูแต่เมื่อกี้ผมลากแบบ ปกติ ลากธรรมดานะครับมันกัดผมก็เลยลากแบบเดิมนะครับได้ผล นะครับ ปลาช่อนนะครับผม ตัวนี้พอประมาณครับไม่ใหญ่ไม่โต กัดกบยางศรพิษสามสามเต็มปากเต็มคำ สุดยอดมาก กัดกัดกัด กัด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 ผิดแล้วมันยังอยู่กับที่กัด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 ได้ตัวได้ตัว โอ้โห กัดกัดกัด กัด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 ผิดแล้วมันยังอยู่กับที่กัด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 ได้ตัวได้ตัว โอ้โห ช็อตเด็ด กัดผิดแล้วมันลอยอยู่นะผมเลยหยกหยกมันกัดซ้ำอีกทีหนึ่ง โอ้โห โอ้ตามมากัดตรงนี้แบบสนั่นเลย อย่าหลุดนะ เออ ดวงมันถึงคราวตัวนี้ ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าปลาตัวนี้มันตามมากัดแต่มันกัดผิดนะครับ มันกัดโครมผิดทีหนึ่งแล้วมันก็อยู่กับที่มันยังงงอยู่นะครับผมก็เลยเอาเหยื่อเนี่ยลากลากใส่ หยกตรงที่มันอยู่นะครับ แล้วมันก็ดูดซ้ำเข้าไปเลยนะครับ ดวงถึงคราวครับปลาตัวนี้ นี่ ติดอยู่ขอบปาก นะครับ กัดกบยางศรพิษสามสามนะครับผมตัวเดิมเลยตัวนี้ นะครับ เป็นปลาช่อนไซส์แบบอ้วนๆมากเลยอ่ะตัวเนี้ย ไซส์สวยเลยครับประมาณแปดขีดได้นะครับ สำหรับตัวนี้ โอ้โหสุดยอดมาก ช็อตนี้ เฮ้ยอะไรขึ้นข้างหลัง ไอโดป่ะไม่รู้ สุดยอด ไล่โอ้ยไอโดไอโด โดป๊อกโดป๊อก ดูมันดูมันดูมันไล่กัดลูกปลา เป็นขบวนเลย อืม ต่อหน้าต่อตา ชโดป๊อก โอ้ยโอ้ยโดป๊อกหรือปลาช่อนเนี่ยตัวเนี้ย ไม่แน่ใจเหมือนปลาช่อนนะครับ ปลาช่อนจริงๆ ตัวนี้ปลาช่อนครับ เห็นไหม ร้อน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 ครับ นี่ ไซส์ใหญ่เลยนะครับตัวเนี้ยเป็นเป็นโลเหมือนกันนะครับประมาณเก้าขีดโลได้นะครับ นะครับ ก็ทีแรกนะครับ ชะโดมันไล่กัดลูกปลาอยู่ชะโดป๊อกอะชะโดไซส์ไซส์นี่แหละไซส์โลเนี่ยครับมันไล่กัดลูกปลา แล้วก็ผมตีใส่นะครับแต่มันมันไม่เอา ก็เลยตียัดเข้าไปข้างในนะครับโดนปลาช่อนเฉยเลยนะครับนี่ชะโดอยู่ในฝูงปลาช่อนเอ้ยปลาช่อนอยู่ในฝูงชะโดนะครับกัดศรพิษสามสามนะครับเข้าเต็มคำเลย ครับ โอเคได้ตัวนะครับผม สุดยอดมาก โอ้โห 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 อะไรเนี่ย โดดขนาดนี้เลยเหรอ ช่อนใหญ่ครับ โอ้โหเต็มปากเลย โอ้ยเดี๋ยวขาด โอ้ย มามาเลย โอ้ มันตับเลย นี่ เป็นปลาช่อนนะครับนี่ครับ เหยื่อเนี่ย ลงเข้าไปแบบ มิดมากอ่ะคือแบบมันกัดแบบไม่ระแวงนะครับ เหยื่อหายไปลงไปในคอเลยนะครับ โอ้โห กัดดังต๊วบ วัดดังปาบ ปลาช่อนนะครับกัดกบยางศรพิษสามสามนะครับ สุดยอดมากตอนนี้ก็แดดร้อนๆนะครับแต่ ปลาก็กัดนะครับคือปลาเนี่ยกัดทั้งวันเลยถ้าเราตีตรงที่มันอยู่นะครับ แต่ว่าพอช่วงแดดร้อนๆเนี่ยมันก็จะซุกตามร่มเราต้องสังเกตเอานะครับตรงไหนที่มันมี แนว แนวร่องแนวหลุมหรือว่าแนวผักแนวหญ้าที่มันที่มันพอให้น้ำมันเย็นๆที่ปลามันสามารถ อาศัยอยู่ได้นะครับ แดดร้อนๆจัดๆนะครับต้องหาหมายประมาณนี้นะครับประมาณแบบว่า เป็นหลุมหรือว่าหลบร่มอะไรเงี้ยครับนะครับ ได้ผลครับผม ร้อนจัดวันนี้สามสิบกว่าองศา สุดยอด อืม ตัวเล็กเท่าไหร่ตัวเนี้ย ไม่ใช่แล้ว โอ้โหเต็มปาก กัดเล็กๆแล้วก็ตัวเล็กๆ กัดเล็กๆตัวเล็กๆแต่แบบกัดแบบได้เต็มเต็มปากเต็มคำมากครับเนี่ย เนี่ยครับ อย่าหายไปเลย โอ้โหไอตัวเล็กๆนี่ฟันคมดีจัง <laughs> นะครับ กัดศรพิษสามสามนะครับ เหยื่อยางสำหรับปลาช่อนโดยตรง เล็กๆก็เสร็จ